รถลุง เอาคุณลุงครับ พอดี
สวัสดีครับ
มีแขกติดต่อครับคุณลุง
ลุง ลุงสวัสดีครับ
มีแขก
ว่าไง
ลุงเมื่อคืนเนี่ยผมจะเล่าอะไรให้ฟัง
มาติดต่อหน้าบ้านครับ
อ่า
เมื่อคืนนี้ลุงโดนจับใช่ป่ะไก่เซิร์ฟ
เพชร
อ่าฮะ
เพชรฟ้าต้อง 40กว่าเม็ด
ลุง โดน 49ผมนอนเตียงอยู่ผมรีบกระดกหัวขึ้นไปกับไอ้ไทยเลย
ไอ้เซิร์กโดน 100,000 ใช่
เหรอแล้วเป็นไง
ผม
แล้วผม
บ้างอะ
มั่นใจหยิบระเบิดไป40หยิบระเบิดไป4ลูก
ไป
ว่าไงจ๊ะที่รักมีอะไรเหรอจ๊ะ อืมคิดถึงเหรอ คิดถึงเหรอครับ
อืม มีธุระจะคุยกับลุงอ่ะ
ว่าไงจ๊ะที่รัก
คือเจได้รับสารมาจากเบอร์เกอร์อ่ะ
ครับ
ลุงตั้งทุยลุงตั้งใจฟังนะ
ครับ
Happy birthday to you
โอ้ยคนลุกว่ะไอสัตว์
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่แม็
ไอ้เหี้ยคนลุกว่ะ
ก แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะ อย่าฮอตให้มาก เบอร์เกอร์ไม่ได้มานะคะวันนี้ แต่เบอร์เกอร์ฝากของขวัญมาให้นะ
อีเจ
รักนะคะ
อีเจถ้ามึงเปิดอีกนะกูแทงมึงแน่นอนเลย
ไม่คือเบอร์เกอร์เขาบอกมาถ้าลุงฟังไม่จบอ่ะเขาไม่ให้ของขวัญนะ
กูฟังแล้วกูฟังแล้ว
ไม่แต่เมื่อกี้ลุงวิ่งหนีอ่ะฟังใหม่ได้ไหม
ไม่กูฟังแล้วมันได้ยินไม่ได้ถ้ามึง
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ไม่ถ้ามึงเปิดอีกทีกูแทงทั้งแก๊งแน่นอนอีเจ เอาเดมึงจะเป็นศพไหม ฮะ
แต่เบอร์เกอร์เขากำชับมา
กูฟังแล้วก็กูฟังแล้วตะกี้เนี่ยกูฟังแล้ว
ฟังแล้วเหรอ
เออ
มันได้ยินเหรอ
ได้ยินดิมึงดังเปิดจะไกลขนาดนั้นอะ
แต่เขามีของขวัญให้ด้วยนะในคลิปอ่ะในคลิปเสียงอ่ะ
เอามา เอาไม่ ก็เอาของขวัญมาอย่างเดียวพอ
ไม่ฟังแบบคลิปเสียงเลยเหรอ
ไม่เอาฟังแล้ว
โอ้จบละ
มึงไม่เข้าใจหรอกว่ากูสยิวตูดขนาดไหนอะ
ลุงกระเป๋าเลขอะไรอ่ะ
เลข52ครับ 10M เชี่ย ขอบคุณครับมีกล่องจูนบ้างปะ เจ๊
ไม่มีเขาให้มาแค่นี้อ่ะ
อยากได้กล่องจูนอีกอ่ะ
เจ๊ไม่มีแล้วว่ากล่องโจรอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ของที่อมลุงเอาไปแล้วว่า
เฮ้ยแล้วแก๊งนี้มีอะไรช่วยบอกนะ บอกได้เลยบอกเลย ไอ้เต๋กูเอาตังค์มาคืนมึงแล้วไอ้เต๋ กูยืมมึงมาเท่าไหร่วันนั้นน่ะ
800,000ครับ
เลข
เลข3ครับ
ครับครับ
ใช้นี่แล้วนะ
โอ้ติดค่าบอลไว้ 400,000 ครับโอ้ขอบคุณครับลุงไปเอาเงินจากไหนมา
อย่ามาอ้างมึงไม่เคยอยู่ดึกให้กูเห็นหน้าเห็นตา
ใต้คอมเมนต์มาเนี่ย
ขายตัว
ขายตัว
เออ
อ๋อพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this deep around เมือง familiar city อะ JK real อะ fuck you wanna be อะ get it มาได้ rich อะ we the family อะ
เลี้ยวสับแบบโนรีพวกมึงอยากจะเกิดไอ้สัตว์ไม่อยากจะโชว์อีกลากศพมึงเข้าตู้แล้วก็จะบินกูตีปีกเขาว่า